สวัสดีค่ะ หนูเฟิร์น ปีนี้เป็นปีแรกในเตรียมของหนูค่ะ ยอมรับว่าโรงเรียนเตรียมใหญ่มากๆเลย บางทีหนูก็เดินจนหลงเลยค่ะ แต่ก็โชคดีที่มีเพื่อนอีกสองคนที่ย้ายมาจากโรงเรียนเก่า พวกเราสนิทกันมากๆเลย ถึงจะอยู่กันคนละห้อง แต่ก็ได้มีโอกาสได้เจอกันที่โดมทองบ้าง ไม่ก็โรงใหญ่บ้างค่ะ ก็เป็นเพราะแบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ชีวิตในเตรียมของหนูไม่เคยเหงาเลยค่ะ
นักเรียนใส่ชุดมาผิดเข้าหอประชุมไม่ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้อิงบอกว่าอิงติดธุระจะมาเจอพวกเราตรงหนักอะตรงนี้ใช่ไหม
เห็นบอกว่าลืมของหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่ไหมเฟิร์น เฟิร์น เฟิร์น
อ๋อ ใช่สรุปอิงจะมาใช่ไหม
ใช่ใช่
เฟิร์น เฟิร์น
เฟิร์น เฟิร์น อะไรไหม
โอ้ย โอ้ย
เจ็บไหมเนี่ย
ทำไมเฟิร์นปวดหัวจังอะ
เมื่อกี้ลูกบาสมาโดนหัวเฟิร์นอะเฟิร์นเลยสลบ
อ๋อ
อืม นี่ แม่เขาโทรมาเดี๋ยวเขาไปรับสายแป๊บนึงนะเฟิร์นเฟิร์นอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเขามา
ได้ได้ได้ ได้เดี๋ยวขอรออยู่ตรงนี้โอเค
น้องเป็นไงบ้างอ่ะ
อ๋อเออดีขึ้นแล้วค่ะ
อันนี้น้ำเป็นไรไหมพี่ขอโทษ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
พี่ขอโทษจริงๆนะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
แล้วทำไมน้องไม่ขึ้นหอประชุมอะครับ
อ๋อพอดีวันนี้หนูใส่ชุดมาผิดค่ะ
เออน้องไม่ได้เห็นโพสต์ของTUPROครับ
อะไรคือ TUPRO เหรอคะ
อ๋อมันคือแบบว่าองค์กรประชาสัมพันธ์นะก็จะกระจายข่าวสารแล้วจริงๆน้องฟอยจีไว้ก่อนก็ได้นะ
อ๋อได้ค่ะ
อ๋อ TUPRO .official
อ่าโอเคค่ะ
ถ้าน้องมีอะไรก็ทักมาหาพี่ได้นะพี่ขอโทษจริงๆนะรอบนี้
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
พี่ก็ไปก่อนนะ
เออเรามี
กล่อมกล่าวคืนที่ฉันพรางพราวอยากจากไปโดยพลัน
ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้เจอพี่เขาเลย จะว่าไปก็ยังไม่ได้ถามชื่อพี่เขาด้วยสิ
จวบจนค่ำคืน
ถ้าได้เจอกันก็คงจะดี
ได้รวมสุขสัก
เออน้องคนนั้นที่โดนบอลเราไปอ่ะเขา จะหายเจ็บหรือยังอ่ะ คือเราก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะถ้าเจอกันใหม่พาน้องเขาไปเลี้ยงน้ำหน่อยดีกว่า
ขอบคุณอีกครั้ง ที่ทำให้พบรักที่ยิ่งใหญ่
อิง ที่คนเมื่อกี้ เขาไปทำอะไรอ่ะ
คนเมื่อกี้อะเหรอ
อืม
ถามทำไมอ่ะ
ก็เห็นพี่เขารีบๆบ้าไม่ได้ชอบซะหน่อย
ชอบหรือเปล่าเนี่ย แน่ใจนะ
เออ งั้นเราขึ้นไปเรียนไหม
เฟิร์นไปก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวเขาตามไป
เอางั้นก็ได้ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
ได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม นี่พี่เขาจะไปไหนของเขาเนี่ย
เราแอบตามไปดูดีกว่า เผื่อจะได้อะไรดีๆกลับมาฝากเฟิร์น
อ้าว thank you
คืออะไรป่ะ
เหลือลองเช็คไฟล์คลิปว่าใช้ได้ไหมประมาณนั้นอ่ะ ใกล้ได้กลับบ้านละ
พี่ถ่ายเสร็จแล้ว
เออ
พี่ภูมิ
อ้าวน้องอิง
มาทำอะไรอ่ะ
พี่มาถ่ายงานของ TUPRO
อ๋อ TUPRO เหรอ
ใช่
ทำอะไรบ้าง
อ๋อก็ตอนพี่มีถ่ายสัมภาษณ์แล้วก็เหลือแค่เช็คไฟล์คลิปแล้ว
อืม
แล้วน้องอิงอ่ะ
เพิ่งไปกินข้าวมากำลังจะไปเรียนต่อ
อ๋อโอเค
ใช่ พี่คะหนูขอไอจีได้ไหม
หืม
อ๋อ ไม่ใช่ ขอทุกคนเลยพอดีจะทักมาปรึกษา
อ๋อคือปรึกษาอยากเข้าองค์กรเหรอ
ใช่
ได้เลยครับได้เลย โอเค
เฟิร์น
อ้าวอิงทำไมเพิ่งมา
คือเขาไปได้ไอจีพี่คนนั้นมา
เฮ้ย เฮ้ย ไปได้มาได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้พี่เขามาออกกองแถวเนี้ย ก็เลยไปขอให้
ออกกองของอะไรอ่ะ
น่าจะของ TUPRO นี่แหละ
TUPRO
เป็นไง ชอบไหม
เปล่าก็แค่แบบถ้าสมมติแบบ อยากเข้าองค์กร TUPRO แกจะได้ถามพี่เขาประมาณนั้นเออกลับมาเรียนเถอะเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้ครูเขาขึ้นหัวข้อนี้แล้ว
หลังจากวันนั้น เราก็เลยตัดสินใจเข้าองค์กร TUPRO
ทำไมน้องถึงอยากเข้า TUPRO เหรอครับ
เพราะว่า หนูเชื่อว่าองค์กรนี้จะให้ประสบการณ์และมิตรภาพที่ดีค่ะ เพราะคนในองค์กรอบอุ่นกันมากๆเลย โดยเฉพาะ ใครบางคนค่ะ หลายๆคนนะคะก็น่าจะสงสัยว่าพวกเราองค์กร TUPRO มาจากคำว่าองค์กรนักเรียนผู้ช่วยงานประชาสัมพันธ์องค์กรของเรามีงานที่มากมายขนาดนี้
sound effect เพิ่มไหมแบบแล้วก็เพิ่มลดเสียงลง น่าจะสวยกว่า
ได้
เออแล้วก็ ได้ไหมเออแล้วก็ตรงเนี้ย อาจจะเพิ่มแสงสีแดงหน่อยไหมเพราะว่าสีมันสดไปเออแล้วก็ตรงเนี้ยอาจจะใส่ sound effect เออแล้วก็เพิ่ม
มาแล้วเพื่อน
ได้เลยมาโหลดรูปไฟล์รูปเลยปะ
ได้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 นี่ทำถึงไหนเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวลองรูปที่นี้
อ๋อได้
เออ
เนี่ยนี่ไปถ่ายนี่ว่ารูปเนี้ยได้
เออนี่ก็ว่าได้สวยอยู่เลย
ใช่แต่นี่ว่าต้องเพิ่มแสงนิดนึงน่าจะโอเค
ได้ได้ได้ก็เดี๋ยวเพิ่มแสง
นี่ว่าไม่ก็รูปเนี้ยนี่ก็เอาเป็นอีกมุมหนึ่งก็ได้
ได้ได้อันนั้นสวยอยู่
แต่
ควรบอกไป
3 2 1 action ค่ะ
คือคนคนนั้น ข้างกันแค่มีเธอที่เข้าใจ ฉันไม่เคยต้องการใครแค่เธอเท่านั้น
Why do birds
ฮัลโหลครับ ครับผม อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมรีบไปเลยครับสวัสดีครับ
เอออันนี้ก็ว่าได้อยู่
อ้าว วันนี้พี่ทิกเกอร์มาด้วยเหรอคะ
อ๋อพี่ทิกเกอร์ไม่ค่อยมาหรอกเพราะว่าพี่ทิกเกอร์มันตัดต่อแหละนานๆทีถึงจะเข้ากอง
อืม อ๋อค่ะ
เออก็ดึกแล้วเนาะเรากลับบ้านกันเลยไหม
อ่ะได้ค่ะ
โอเคเก็บของมาก่อน
พอมานึกดูแล้ว หลังจากเข้าองค์กรมา ก็ยังไม่ได้เจอพี่เขาอีกเลย ทั้งที่เราอยากเจอพี่เขามากที่สุดแท้ๆ จนกระทั่ง วันนั้น
พี่ทิกเกอร์ หนูชอบพี่ทิกเกอร์นะ
ขอบคุณโลกนี้
เรื่องที่เกิดวันนั้นน่ะ ผมจะไม่ลืมเลย
เพราะมัน ทำให้ชีวิตพวกเราสองคนเปลี่ยนไปตลอดกาล
ที่ทำให้พบรักที่ยิ่งใหญ่
ทิกเกอร์
ได้ได้อาจจะ
ได้ไหม
มาเพื่อน
ผมกูทำใจก่อนนะไป